สวัสดีเจ้า จ้าวป้าเจ้า วันนี้มาแลงแล้วเจ้า มาได้สักกำแล้วเจ้า แต่ก็ลองเทสดูก่อน เพราะว่าทำท่าฝนทำท่าจะตกมาดอยจ้องนะเจ้า ดำติ๊กแล้วก็ลมมา แต่มันก็ได้อยู่เจ้า ต๋อนนี้มา 5 โมงเกิ่งแล้วเจ้า ต๋อนนี้ 5 โมงเกิ่ง แต่จริงมาประมาณ 5 โมงอะเจ้า เพราะว่าเสียเวลาเยียะหยังแหม ตุ๊กกิ๊กกิ๊กนี่แหม มาผ่อกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อ วันนี้เอาหลังนั้น 8 ศอกเจ้า ตัด 2 เซนเกิ่งลงเหมือนเดิม มาผ่อกำแรกเจ้าว่าจะได้ก่อเจ้า ป๋าสไตหนึ่งตั๋วเจ้า โอ้ย บ่ใจ้ป๋าสไต ป๋าสไตข้างลายเจ้า โอ้ ขากล้องก็ไปโดนโทรศัพท์ <laughs> ลมมันแฮงเจ้า วางจ๋ำยากนิดนึง เลยจ้า ป๋าขาวปกตั๋วนึ่งเจ้า เอา ป๋าตะเพียนเจ้า แล้วก็ป๋าขาวปก จะได้ก่อเจ้า ป๋าขาวปกตั๋วนั้น <laughs> ติดหัวน้อยเดียวเจ้า ได้อยู่เจ้า สองตั๋วเจ้า น้ำมันใสแล้วเจ้า น้ำมันบ่ขึ้นเลย แต่ก็นักเหลือตะวาเจ้า ป๋าสไตกับป๋าแหวนเจ้า โอ้ย <laughs> เอาป๋าจ่ามแล้วเจ้า ป๋าแต่ละตั๋วก็ขำ เดี๋ยวจ้าวป้าจะหื้อผ่อป๋าสไตเจ้า วางยาก นี่เจ้าป๋าสไต เอ้ย นี่เจ้า มันเป๋นลักษณะนี้เจ้า ไส้มันจะบ่ค่อยมี บ่ค่อยหันเจ้า แต่มันก็กระโดดเก่ง แต่มันบ่มีไส้ ว้าย <laughs> ป๋าสร้อยตั๋วน้อยเจ้า ตั๋วก็บ่ใจ้ใหญ่นะเจ้า เป๋นป๋าเกิดใหม่ ป๋าได้บ่กี่เดือนนะก้า อายุมันน่ะ อุ๊บ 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 โอ้ ได้สามตั๋วเจ้า บ่กระโดดเลยเจ้า <coughs> ป๋าสร้อยข้างลาย ป๋าสร้อยมน ป๋าจ้างย่ำเจ้า โชคดีมันบ่กระโดดเจ้า มันฮู้กำ ว้าย เกือบแล้วเจ้า แต่มันก็ลุ้นตื่นเต้นดีเจ้า เวลามันกระโดด บ่ได้ก็บ่เป๋นหยัง <laughs> มันเยียะหื้อสะดุ้งสะเด็นเลย ถ้าเป๋นคนขี้ตกใจ๋นี่สะเด็นตากหงายตกน้ำแล้วเจ้า นึ่งตั๋วแล้วเจ้า นึ่งตั๋ว อ๋อ สร้อยมนเจ้า วันนี้มีแต่ตั๋วฮู้กำ <laughs> ก็ว่ามันได้มีแฮงกระโดดก็บ่ฮู้เจ้า มันลืมคิง น้ำมันใสเจ้า ปึ๊บ ได้แล้วเจ้า ป๋าสร้อยข้างลายกับป๋าขาวป๊อกเจ้า มันรอดไปหมดเลยเจ้า ป๋ามันตั๋วบ่ปอใหญ่ ได้ป๋าแว่นสองตั๋วเจ้า ก็ยังดีตี้มันได้ป๋าแว่นอยู่ <laughs> ป๋ามันตั๋วน้อยเจ้า นึ่งตั๋วเจ้า ป๋าสะไตเจ้า นี่เจ้า จะหื้อผ่อแหมรอบนึ่งเจ้า ตั๋วนี้จะตั๋วใหญ่หน่อยนึ่ง จับยากเจ้า นี่เจ้า ป๋าสะไต บางคนเขาก็ฮ้องป๋าไส้ตันเจ้า ป๋าตะเพียนทรายนึ่งเจ้า ป๋าจ๊างหยาบนึ่ง สองตั๋วเจ้า ดีมันเป๋นป๋าตี้บ่กระโดด <laughs> ถ้ามันกระโดดก็บ่ได้แล้วเจ้า เพราะว่ายกจ๊ามาก ป๋าสร้อยข้างลายเจ้า โอ้ ป๋าตองเจ้า กับป๋าตะเพียนทรายติดอยู่แจ่งปู้น จะเขย่าหื้อออกก็บ่ออกเจ้า มันอยากเจ็บตั๋ว อุตส่าห์ว่าเขย่าหื้อมันออกไปตั๋วน้อย ก็บ่ยอมออก <laughs> จ้วยเหลือบ่ได้เจ้า ป๋าสะไตเจ้า <laughs> น้ำห้วยนี่ป๋าสะไตนักเจ้า เหมืองน้อยนี่ โอ้ย ป๋าขาวปกกับป๋าแว่นเจ้า นั่น ออกเจ้า ใค่หัวปุ๊ดก่อเจ้า <laughs> จะเยียะหื้อจ๋ำเจ้าป้าปุ๊ดนะเจ้า ป๋าตั๋วอันตราย ว้าย <laughs> กว่าจะได้แต่ละตั๋วละเจ้า ตกจ๋ำนั่งยกมันดีไปอย่างนึ่งเจ้า มันเบา ป๋าบ่ค่อยสะดุ้งนัก ถ้ายืนยกอะป๋าจะสะดุ้ง ป๋าข้างลายกับป๋าแว่นเจ้า นั่น <laughs> หลอดพอดีเลยเจ้า จะเลาะยุบก็เอามือเลาะ ก็หลอดออกมาเลย หลอดใส่มือเลยเจ้า ว้าย <laughs> ได้สองตั๋วเจ้า ป๋าสร้อยมนกับป๋าสร้อยข้างลายตั๋วหลวงเจ้า เจ้าป้าเปลี่ยนจ๋ำเจ้า เปลี่ยนมาใจ๊ 7 ศอก 8 ศอกมันบ่ปอใค่เข้าเจ้า มันบ่แตบ อันนี้มันแตบกว่าเจ้า ป๋าสะไตเจ้า ป๋าสะไตเจ้า โอ้ บ่ใจ้ ป๋าตะเพียน <laughs> ป๋าตะเพียนกับป๋าแว่นเจ้า ต๋อนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเจ้า ถ้าจะทุ่มป๋ายแล้วเจ้าต๋อนเนี้ย โอเคเจ้า ปิดคลิปแค่นี้ก่อน ฝนเริ่มอ่อยมาแล้วเจ้า เดี๋ยวก็จะร้อนจ๋ำละ มันฮู้ฝนเจ้า ฝนก็แวดไปแวดมาแล้วก็อ่อยมานี่ละเจ้า โอเคเจ้า ต๋อนนี้กี่โมง ป้าดูก่อน ทุ่มป๋ายแล้วเจ้า โอเคเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้าตี้บ้านกั๋นเจ้า ว่าจะได้นักก่อ ปอได้หายง่อมเจ้าวันนี้ โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า ก็ได้เป๋นกิโลอยู่เจ้า เก็บไปเก็บมาก็ มันฮู้ฝนเจ้า ต๋อนแรกก็เข้าจะดีอยู่ แล้วก็พอฝนมามันก็อั้นหายไปเหีย ได้ป๋าลาดมาตั๋ว นี่ป๋าลาดเจ้า ป๋าลาด ป๋าหวาน ป๋าสร้อย ป๋าต๋อง นี่เจ้า ประมาณกิโลนึ่งอะเจ้า เดี๋ยวจะเคาะเกล็ดขัวใส่ตู้เย็นก่อน โอเคเจ้า มาเถิงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป๋าของเจ้าป้า ก็ได้เป๋นกิโลอยู่เจ้า เก็บไปเก็บมาก็ มันฮู้ฝนเจ้า ต๋อนแรกก็เข้าจะดีอยู่ แล้วก็พอฝนมามันก็อั้นหายไปเหีย ได้ป๋าลาดมาตั๋ว นี่ป๋าลาดเจ้า ป๋าลาด ป๋าหวาน ป๋าสร้อย ป๋าต๋อง นี่เจ้า ประมาณกิโลนึ่งอะเจ้า เดี๋ยวจะเคาะเกล็ดขัวใส่ตู้เย็นก่อน โอเคเจ้า เจ้าก็ไปยื้อผ่อดนัยอยู่ ดนัยก็ได้แต่ตั๋วสองตั๋ว ดนัยก็ได้อยู่ เจ้าป้าปิ๊กมานี่ดนัยยังบ่ปิ๊กเตื้อเจ้า ดนัยกับเมียอยู่หั้นอยู่ โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกั๋นตลอด คลิปนี้อาจจะแบบป๋าบ่ค่อยได้ เพราะว่าน้ำมันยื่ง มันขึ้นมาแล้วก็ยื่ง น้ำมันก็จะบ่ค่อยไหล ป๋าก็บ่ขึ้นมาแล้วเจ้า มันก็มีอยู่เจ้า แต่มันคาบอยู่ในป่าโค มันบ่ค่อยวิ่ง แล้วมันก็ฮู้ฝนตวยเจ้า มันก็เลยบ่วิ่งไปไหนไป ก็อยู่ไหนมันก็อยู่หั้นน่ะ หลบอยู่ในป่าโค โอเคเจ้า ขอบคุณนักๆ เจ้าตี้ติดต๋ามรับชมช่องเจ้าป้า เป๋นก๋ำลังใจ๋กั๋นตลอด อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามเจ้าป้านะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย